สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO Toys อีกแล้วนะครับผม วันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงานอของ MightyJaxx นะฮะ เป็นตัว XXRAY นั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะเป็นงานของ One Piece มีทั้งหมด หก แบบนะฮะ ก็คือมีโรบิน อุซป ชอปเปอร์ Sanji Luffy แล้วก็โซโล ซึ่งกล่องนี้มันจะมีทั้งหมด สิบสอง ตัว ทีเนี้ยมา line up มันจะเป็นแบบนี้นี่ หก ตัวแบบนี้ ทีเนี้ยมันจะมีเป็นตัวลับอีก สาม ตัวก็คือมี อ่า Luffy โซโล และก็ Sanji นะฮะไอสองตัวเนี้ยมันจะเป็นสีขาวดำเป็น monotone ส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็นสีแบบ clear ใสเป็นตัวไฟทั้งตัว อ่ะทีเนี้ย เราจะมาแกะสุ่มทั้งหมดดูกันว่าจะได้ตัวลับกันไหมอ่า โอเคเราจะมาดูกันเลย อ่ะเรามาดูหน้ากล่องกันก่อน อันนี้ด้านบนจะเป็นอย่างนี้ ฮะด้านข้างคือมันก็แค่จะบอก line up ต่างๆแค่นั้นเอง นี่ โอเคเราจะแกะ ดูข้างในก็คือ จะมาเป็นอย่างนี้ฮะสิบสองกล่องแยกอย่างนี้ อ่าในกล่องแยกมันก็จะเป็นลักษณะนี่แบบนี้ อันนี้คือหน้ากล่องอ่าอันนี้คือ line up ของมันหกกล่อง อ่าส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือจะมี rare rare แล้วก็ ultra rare สามตัวแบบนี้ นะฮะหน้าหน้าด้านหลังเหมือนกันนี่ ด้านบนนะฮะด้านล่าง นี่ โอเคเราจะมาหยิบแกะทีละกล่องเลยนะแกะแกะทีเดียวเลยแล้วกันรวดเดียวเลย กล่องแรกเราหยิบตัวนี้เลย นี่ฮะในถุงมันก็คือจะมีเป็นถุง อย่างนี้นะฮะแล้วก็ อ่ะ มีเป็นการ์ด อย่างนี้อ่านี้ค่อนข้างแน่ใจแล้วฮะได้โซโล เออ อันนี้เป็นฐานนะฮะแล้วก็มันจะมีเป็นการ์ด อ่าอีกอันหนึ่งที่บอกว่าคือตัวอะไร โอเค อ่ะเดี๋ยวลองแกะทีละตัวให้ดูก่อนอันนี้ อ่ะอันนี้นะฮะในถุงมันก็จะเป็นลักษณะ อ่ะแบบนี้จะมีพลาสติกห่อหุ้มไว้ด้วย ชึบ อ่ะนี่นะฮะโซโลก็จะเป็นอย่างนี้คือตัวนี้มันจะเป็นงานเอ็กซเรย์ครึ่งตัวนะมันจะแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งจะเป็นตัวปกติอย่างนี้อีกครึ่งหนึ่งก็คือจะเป็นตัวเอ็กซเรย์เข้าไปอย่างนี้เลย อ่าแบบนี้ อ่าซึ่งรายละเอียดต่างๆก็ค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะฮะโซโลไซส์กำลังโอเครายละเอียดต่างๆกำลังดีเลยนี่ ชึบอ่ะลองแกะใส่ดาบให้ดูเลย อ่ามันดาบด้านไหนบ้างเนี่ย ใส่ๆไปก่อนแล้วกันฮะ อ่ะอันนี้แล้วมันก็จะมีเป็น ฐานของเขาแบบนี้ให้ อีกอันหนึ่งนี่ นี่ อ่ะคือฐานเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัวจิ๊กซอว์นะฮะมันจะต่อกันได้กับตัวอื่นของเขา นี่ลักษณะประมาณนี้ นี่ คราวนี้ความสูงนะฮะมันจะอยู่ประมาณที่ เอ่อ ประมาณแปดครึ่งฮะเก้าเซนอะ ตีไปว่าเป็นเก้าเซนนะฮะอันนี้ถึงตรงนี้อยู่เก้าเซน ซึ่งไซส์ก็กำลังโอเคฮะน่ารักนี่ อ่าคือ line up ตัวนี้มีหกบวกสามก็คือเก้าตัวเราจะได้ตัวซ้ำอีกสามตัว หรืออาจจะเป็นหกตัวเลยก็ได้ฮะเดี๋ยวเราจะมาแกะทีเดียวเลยแล้วกันนะฮะอันนี้ ตัวนี้เป็นอ่าตัวรับแน่นอนครับตัวนี้
ไหน
เพราะว่า การ์ดมันจะ เป็นสีขาวดำเลย นี่ อ่า การ์ดมันจะเป็นตัวขาวดำเลย
แต่มัน
อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็นตัวรับแน่นอนฮะ นี่
ออกมาเป็นสี
นี่เป็นตัวขาวดำ
ไอ้แป๊บเดียวอ่ะไอ้น้ำหรอ
ไอ้ก็เข้ามันแกะ แต่ไปโชว์
อ่านี่นะครับ นี่ฮะ ตัวรับก็จะเป็นตัวขาวดำแบบนี้ นี่
สวยสวย
สีมันจะเป็นขาวดำเลย อันนี้เทียบกับตัว
กองนี้กูเอาอะไรไม่ได้แล้วถ้า
สีปกติ นะฮะอย่างนี้ นี่ โอเคอันนี้เราก็จะเหลือ
โรบินสอง
โรบินสองกล่องสุดท้ายแน่นอนน่าจะเป็นโรบิน อ่ะนี่นะฮะ เป็นโรบิน กล่องสุดท้ายก็น่าจะเป็นโรบินนะฮะขอไม่แกะเลยแล้วกันทิ้งไว้อย่างนี้ นี่ เป็นโรบินแน่นอนนะฮะ
ตอนเย็นแม่งมา วิ่งเย็นตู้แช่เย็นกินหน้าจะเป็นตู้แช่เย็น ตู้แช่เย็น
นี่โรบิน อ่าโอเคคราวนี้เปิดครบหกตัวเรียบร้อยแล้วฮะ อ่าได้ได้ครบหกแบบเราเปิดไปทั้งหมดสิบเอ็ดกล่องนะกล่องสุดท้ายก็คิดว่าน่าจะเป็นโรบินแหละฮะ ไม่น่าจะพลาดอ่ะโอเค
จะเป็นตัวรับ
อันนี้เราก็เก็บลงไปก่อน อ่ะทีนี้เราได้หกกล่อง นี่ที่เป็นตัวปกตินะฮะแล้วก็หนึ่งตัวรับยิง อ่ะเดี๋ยวเราจะวางแล้วก็ หมุนหมุนหมุนให้ดูแล้วกันน่าจะใช้อันนี้แล้วกัน นี่ อันนี้วางให้ดู นี่ นี่ฮะฐานมันจะต่อกันได้อย่างนี้ สี่
หน้ามีรอนะ
ห้า นี่นะฮะ ชุบ อ่าชัดๆอย่างนี้เลยหกตัว กะตัวรับหนึ่งตัวซึ่งล็อตแรกคือมันออกมาทั้งหมดหก แบบอย่างนี้นะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมีเป็น volume สองหรือเปล่าที่ออกอีก อีกอีกกี่ตัววะ อีกสี่ตัวที่เหลืออ่ะ ซึ่งถ้าทำควรจะทำนะนี่ นี่เป็นแบบนี้ นะฮะ ซึ่งตอนนี้ไซส์เนี้ยนะฮะของ XXRAY เขาก็จะมีเป็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่ด้วยตัวยักษ์ อ่าซึ่งตอนนี้โซโรกำลังเดินทางมานะฮะ ซึ่งตัวแรกที่เขาทำออกมาคือ Luffy ตัวใหญ่อ่าแล้วก็มีเป็นโซโล แล้วก็มาเป็น Sanji อ่าซึ่งไอตัวที่เหลือเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำหรือเปล่านะฮะก็วันนี้เราก็มาเปิดกล่องสุ่มมันให้ดูนะฮะกับงานของ Mighty Jaxx นะฮะกับ XXRAY One Piece นั่นเองถ้าใครชอบก็มาลองสุ่มกันดูได้นะฮะที่ร้านยังพอมีเหลืออยู่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สองกล่อง